ครับผมมอเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ 18.5 กิโลวัตต์นะครับเท่ากับ25 แรงนะครับ เป็นรอบ 6 pole นะครับ รอบช้านะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 980 RPM นะครับ ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ 6 pole นะครับ 380 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ วงจรนะครับ เขียนวงจรแล้วก็รอบแล้วก็เบอร์ลวดไว้ให้นะครับผม ครับผมมอเตอร์ตัวนี้ก็จะต่อขนาน2นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรไว้ให้นะครับ ขนาน2 18 ชุดนะครับ 6 pole ก็จะเขียนขึ้นมา 18 ก้อนนะครับ นี่นะครับ ก้อนที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8 ก้อนนะครับ ทีนี้เราก็มาไล่เฟสที่1นะครับ เฟสที่1นะครับ ต้นนะครับ ออกมาเป็น U นะครับ หางที่1นะครับ ต่อหางที่4นะครับ เฟส A นะครับ ต่อไป ต้นที่4นะครับ ต่อต้นที่7นะครับ ต้นที่7นะครับ ต่อไปเราก็เว้นไว้นะครับ ทีนี้เราก็มาไล่ชุดที่10นะครับ เฟส A เหมือนกันนะครับ ชุดที่10นี้เราก็ เอาต้นนะครับ เอาต้นนะครับ ต้นที่10นะครับ นับไป1 2 3 4นะครับ ต่อต้น13นะครับ ต่อต้น13หาง13นะครับ ก็ต่อกับหาง16นะครับ นับไป1 2 3 4นะครับ มันก็จะตกเฟส A เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ตัว ต้นนี้นะครับ ตัวต้นที่10นี่นะครับไอ้ตัวปลายนะครับ ตัวปลายที่10ให้เราออกมา ต่อกับ ต้นที่1นี่นะครับ ต่อกับต้นที่1เป็นขนานนะครับ ส่วนปลายที่7นะครับ หางนะครับ หางที่7ปลายที่7นะครับ ก็จะไปต่อกับต้น16นะครับ ออกมานะครับ ออกมาเป็น x นะครับ ต้นเป็น u นะครับ ปลายเป็น x นะครับ อันนี้คือเฟส A นะครับ ขนาน2นะครับ เฟสต่อไปก็ต่อเหมือนกันนะครับ สูตรก็1 3 5นะครับ ต่อไปก็ต้นที่3นะครับ สูตรเขา1 3 5นะครับ ต้นที่3นะครับ ออกมา เป็น V นะครับ เป็น V หางที่3นะครับ หางที่3ก็นับไป1 2 3 4ต่อหางที่6นะครับ ต่อหางที่6 ต่อไป ต้นที่6นะครับ ต้นที่6ก็นับไป1 2 3 4 1 2 3 4นะครับต้นที่6ต่อต้นที่9นะครับ ต้นที่9นะครับ ส่วนปลาย9แล้วก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับแล้วก็นับไป1 2 3 4นะครับ ต่อไปก็ต้น12นะครับ ต้น12นะครับ นับไป1 2 3 4ต่อต้นที่15นะครับ ต่อไปปลาย15นะครับ ปลาย15ก็นับไป1 2 3 4ต่อปลาย18นะครับ ทีนี้ก็ เอา ตัวเนี้ยต้นไอ้ปลายนะครับหางนะครับหางที่12นี่นะครับ สี หางที่12ก็ไปต่อกับต้นที่3นะครับ นี่นะครับออกมาเป็น V นะครับ ส่วน ปลายที่9นะครับ ปลายที่9ตัวนี้ ก็จะไปต่อกับต้น18นะครับ แล้วก็ออกมา เป็น Y นะครับ หางเป็น Y ต้นเป็น V หางเป็น Y นะครับ ต่อไปเฟสที่3นะครับเฟสที่3ก็ชุดที่5นะครับ ชุดที่5ต้นนะครับออกมานะครับ ออกมาเป็น W นะครับ ก็เอาปลายที่5นะครับ ปลายที่5นับไป1 2 3 4ต่อปลายที่8นะครับ มันก็จะลงเฟส B นะครับ ปลายที่8เห็นไหมครับเฟส B 1 2 3 4ต่อไปต้นที่8นะครับ นับไป1 2 3 4ต่อต้น11นะครับ ต้น11นะครับ หาง11ก็เว้นไว้นะครับแล้วก็นับไป1 2 3 4ต่อไปก็หัวที่12นะครับเฟส B เหมือนกันนะครับ ต้นที่12นะครับ นับไป1 2 3 4นะครับไปต่อกับ ต้นที่7 17นะครับ ต่อกับต้น17นะครับต่อไปปลาย17ก็นับไป1 2 3 4นะครับปลาย17ก็ไปต่อกับ ปลายที่2นะครับ ต่อกับปลายที่2ปลายที่17ต่อกับปลายที่2นะครับ เสร็จแล้วก็ ตัว ต้นที่5นี่นะครับ ต้นที่5ก็จะไปต่อกับหางที่12นะครับ หางที่12ออกมาเป็น W นี่นะครับตัวนี้นะครับ ต้นที่5ต่อปลาย12นะครับ ทีนี้ก็จะเหลือ ปลาย11นะครับ ก็จะเหลือปลาย11ปลายชุดที่11นะครับ ออกมานะครับ เป็น Z นะครับ ต่อกับต้นที่2นะครับ มันก็จะลงตัวพอดีนะครับ ต่อกับ ต้นที่2นะครับ ปลาย11นะครับ ต่อต้นที่2นะครับ ออกมาเป็น Z นะครับก็จะครบวงจรนะครับ เห็นไหมครับถ้าเราต่อผิดนี่มัน จะมั่วเลยนะครับแต่ถ้าเราต่อถูกปุ๊บมันก็จะลงตัวนะครับก็คือจะไม่เหลือเลยนะครับ เวลาเราวัด เราก็วัด U นะครับวัด U กับ X นะครับขึ้นกันนะครับ ต้นกับปลายขึ้นกัน V กับ Y ต้องขึ้นกันนะครับ W กับ Z ต้องขึ้นกันนะครับแต่ถ้าเราไปวัด U เราไปขึ้นกับตัวอื่นแสดงว่าเราต่อผิดนะครับ แสดงว่าต่อผิดมันขึ้นมั่วนี้ต่อผิดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวงจรของมอเตอร์6 โพนะครับ18ชุดต่อขนาน2นะครับผม จะต่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้ให้นะครับวงจร6โพนะครับ18ชุดนะครับ ต่อขนาน2นะครับ ต่อขนาน2นะครับแบบนี้นะครับ ครับส่วนรอบนะครับเดี๋ยวผมจะจดไว้ให้นะครับมอเตอร์ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ 18.5 kW นะครับ ก็น่าจะประมาณ 25 แรงนะครับ ส่วน RPM ก็ 980 RPM นะครับ 380 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบ Star Delta นะครับข้างนอก 54 ร่องนะครับ 54 ร่อง LD นะครับ หรือว่าความยาว L นะครับ ความยาวแม่เหล็กก็ 155 นะครับ มิลนะครับ ทับ 230 มิลนะครับ ผมวัดเป็นมิลนะครับ ส่วนรอบนะครับ ลงระยะลงก็จะ 17 นะครับ 17 นี่ครึ่งร่องนะครับ 17 รอบอยู่ที่ 18 รอบนะครับ ครึ่งร่องนะครับ แล้วก็ 19 นะครับ 36 รอบนะครับ เต็มร่องนะครับ ตัวนี้ เต็มร่อง ตัวนี้จะครึ่งร่องนะครับ ทับกันนะครับ 17 นี่ทับกัน ส่วน 19 นี่เต็มร่องนะครับ 36 รอบนะครับ เบอร์นะครับ เบอร์ลวด ใช้เบอร์ 19 2 เส้นนะครับ 19 คูณ 2 นะครับ วิธีต่อก็ต่อขนาน 2 นะครับ ต่อ ขนาน 2 6 โพนะครับ 18 ชุดนะครับ 18 ชุด นี่นะครับวงจร กับรอบนะครับของมอเตอร์ 18.5 กิโลวัตต์นะครับ ครับนี่ก็เป็นการแบ่งปันวงจรนะครับ วงจรมอเตอร์กับรอบนะครับ เก็บไว้ได้นะครับ แชร์เก็บไว้ได้นะครับผม เพื่อเวลาเราเผื่อเราเจอเราจะได้มีรอบมีอะไรไว้เลยนะครับ เทียบกัน ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ ผสมปูนนะครับแท่นปูนนะครับ นี่นะครับ แบ่งปันกันครับ ถ้าสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ